ถ้าเพิ่นอยู่หั่นเดี๋ยวขอจอบไปเอาโก
ถือว่าทีมงานเฮาก็หากันมาสามคน สองคนสองสามทั้งห้าทุกคนเลย มาสอนเพิ่นก็มาอะไร โอ้ มานเพิ่นมาสอน
ไปเอายอดพักหั่นมีข้าวชุบแล้วกะมีไปใช่ช้ำ
อ่า
นี่
มาสอนเพิ่นมานแต่ยอดพักได้บัดนี้โอ้คักเลยยอดพักนี่ แกงใช้กันได้เนาะ
อย่างที่ของแห้งเลยแซ่บได้
ของแห้งบ่
อืม
พอจะว่าไปคักของแห้ง
อืม
สบายดีทุกคนยามเช้าๆมื้อนี้ก็ สิได้ไปหาอยู่หากินนะ ข่าวชูช่องวาดบ้านนาคือเก่านะ อ่ะตอนนี้ก็สิได้ไปหาเลาะป่าอีกคือเก่าทุกคน อ่าได้ๆก็ติดตามไปลุ้นเดว่าสิมาหรือบ่นะมื้อนี้ก็ ถือว่าบ่อื่นพุ่นแหละจากได้มื้อมื้อนี้ก็ได้อยู่ต่ออีกถือว่าสามคืนได้มาก็ทางวันยะในจักหน่อยทุกคนสิได้เลาะไปหาลัดเช้าเลยนะ ตื่นมาก็ทางทีมงานเฮาก็พาได้ไปมาละ ยังแต่ไปสอนเพิ่นนึ่งข้าว นึ่งข้าวท่ายันฝนตกคนว่า ฝนตกแหละยันพื้นเปะนึ่งข้าวยากนะ ยิงบาทหนึงก็นะ เดี๋ยวหาสิหาไปเบิ่งก่อน ว่ามันสิถึกหรือบ่นะ ถือว่าขนาดเลยมันกินมักบกนี่พี่น้องเอ้ยเฮาก็เลยมาดัก มาเพิกนะ ถือว่าได้แล้วตัวหนึง เดี๋ยวหาสิหาไปเอาก่อน อืมถึกแล้วโอ้ อ๋อมาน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 ี่พอได้อยู่ได้กินอยู่นะ ได้แล้วตัวหนึ่งทุกคนเลยเราได้ตัวหนึ่งเราก็จีไปหาเลาะอีกทุกคนเลย เลบแถวโคกบกนี่แหละเพราะว่ามันเป็นสามชีกกคนได้แถวนี้ก็ มีแต่โคกบกทั้งหมด อืมก็ได้ก็ได้ก็ได้ แล้วคำทางเลยทุกคนเลย มานี่ก็ให้ยิงก็ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเตะทุกคนถือว่าไกลเดี๋ยวเราไปเบิ่งก่อนนะ ถึกเลยทุกคนเลยน้องโคลอยู่ นี่นะ อ๋อตัวตัวบกง่ายเลย รูปแล้วก็ถือว่าได้โชคโตได้กันไหนกะ อ่ะเฮาก็สิได้หา ถือว่าแถวนี้เป็ดป่าไม่ง่ายนะ มันก็เลยมีกระแตกันในทุกคนเลย ถือว่าแถวนี้มันจะเป็นด่านแน่ๆนึงนะ ถือว่ามักบกแถวนี้ก็ หนูกระแตก็ได้กินหมดเลยทุกคนเลย ตอนนี้ก็ ถือว่ากันในเฮาก็ได้ละสองโตทุกคนเลย ถือว่าเฮาก็สิได้เลาะเมื่อได้บัดนี้ ตอนนี้ก็มืดฝนก็ครึ้มมาละโอ้ ฝนก็ใกล้สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยก็เฮาก็ได้มาฮอดแล้วอยู่เช้าทุกคนเลย ก็ถ้ารอทีมงานนะ ทีมงานทำมาก็จังได้พาเดหาให้อยู่ให้กินแหละ
เพิ่นอยู่หั่นอยู่คอยจอบไปเอาโก
ถือว่าทีมงานเฮาก็หากันมาสามคน สองคนสองสามทั้งเฮาทุกคนเลย มาสอนเพิ่นก็มาได้ โอ้ มานเพิ่นมาสอน
ไปเอายอดพักหั่นนึงเข้าชุบแล้วกะมีไปใช่ช้ำ
อ่า
นี่
มาสอนเพิ่นมานแต่ยอดพักได้มื้อนี้โอ้คักเลยยอดพัก
พักเลยแซ่บได้
ของแห้งบ่
อืม
พอจะว่าไปคักของแห้ง
อืม
นี่ ที่เฮาไปรัดเสาก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินจีได้ ได้ก็ได้ชอกโต มาทนเพิ่นก็ได้หนูหนูตัวขาวตัวหนึง อันนี้บอกกับปู่ค่ายไปกันเมื่อคืนนี่นะ ตอนนี้ก็ เฮาก็มาแต่อันนั้นทุกคนเลยสิได้หาโคอยู่โคกินก่อนมื้อนี้ แต่ว่าหัวหน้าประชีเพิ่นก็มานกตัวหนึงมื้อนี้ มาทนเพิ่นก็ได้หนูตัวขาวตัวหนึง เดี๋ยวเฮาจะสิได้มา จี้กันได้นำนี่ นั่นนอกการคืนนี่นะ
อืมไปหมดแล้วนะหางเลยเท่านี้นึง
น้ำหมดแล้ว
ได้ร้อยสิบสี่ช็อต
ต้มมัน
น้ำ
ใหญ่ มันมือแล้ว
น้ำไม่เชื่อเด้เนาะ
ครบอยู่ฮะ ไว้ไปนะ
ทีมงานก็
เพื่อดังไฟมันเลยดังไฟทางเมืองเนี่ย
ดับไปเลย
ดังไฟทางแหวะมันนะ
เออเบิ่งไอ้จันก็
เออก็จะได้ทั้งหมูป่าหมู่บ้านเขามีได้บ่
โอ้คือหุ่นไก่นี่เลยเลย
แม่นบ่หัวนกกะ
คือหุ่นไก่ป่านี่นะ นี่เด้เห็นบ่ อย่าให้ฝนตกอันนี้คืนนี้ป้าแต่วางได้กับปู
อย่าหายมันนี่เพิ่มตกตกกว่าพ้น
วางได้กับปูเป็นคลองปู
ยามมาละ
เสา
แต่เช้านะเฮ้าแต่เช้านะ
ถึงว่าจะย่างเข้าไปแล้วเสาในสิ่งครบ ไทยบ้านอันนั้นละแต่ว่าจูของไอ้วายละ
นี่เขาไปฮอดพุ่นนะ
ต้องเห็นดังไฟเนาะอยู่เด็กก็ไหมนะ
มีแม่
บ้านกองในหลังไฟตัวนานได้
ดัง
ตั้งว่า
แนวนั้นนะพันกองไปเนาะ
คือเดียวแล้วก็โต เรื่องเขาไปนอนเดียวมันนะกะ
เพื่อเหมยหรือมันนอนมาติ
ฮะเด้
เมาเลยนะมันหันติ
ดูนกไปอยู่น้อยนึงเนาะพอ
ฉลาดได้ตอนนั้นจะมั่นใช่ไหม นี่เป็นนั่นเนาะ
เบิ้ง เบิ้งอย่างนี้เลิกคือว่าพิลึกทะเลสลาแผ่นดินมาจับมันได้
ที่ได้
ป้าตัวคือ
โอ้ย
ตัวเห็นบ่
นั้น
ตอนนี้ก็กระเตะกระไนครับกะจีแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้กับประสอนเพิ่น กำลังเด็ด ยอนระบบอยู่
อืม
ที่ได้แกงใช้กระไน
ตัวนี้นะจี้ปิ้งตัวนี้นะ
แต่นั้นแหละว่าอยู่นั้นหมูจักอยู่ หมูจักน้อย
ชมนี่ไปเชื่อจะมีคนตื่นมาดิ
แบบคืนนี่แต่มีคักนะฝนตกจากๆนะหุ้ย
รถกับแอนเดียวจะดึกรถเมื่อคืนนี้บ้า
เตะได้เนาะ ฝนตกคำโหเพิ่น
บ่ายโมงก็ยังแอนเดียวกึบอยู่
เป๊ะเพื่อกัดที่
แล้วล่ะ
อยู่เลย
จงมาได้ได้อยู่ที่มันได้ว่าจะดีนะ
บ่ได้แกง
งานเขาก็
ตำมูลแล้วก็
ใช่เด้อ
เจาะแล้วล่ะ
ไปตำเสื้อโคก
ผักกะเด็ด
ตำ
ตักนี้คือเต็งเด้อ
แล้วได้
แตะแล้วเลย
แค่ขยะมันคะแนนมันได้อยู่
อืมได้อยี่รู้ชื่อมันเยอะ
ตรงมันนี่ก่อน
เฮ้อ
พอดีอย่างนั้นดิ หัวมันก็สวยก็ดีกว่าเดี๋ยวยังว่ากูการที่
โอ้ กระแหลกชะตา
ในความเป็นนี่เป็นการเด้
เน้นเอา ยับยับเจ้านะ
ในนั้นบ่ตำมักฮิตนะ
น้ำลายคือเก่าเลยน้ำนะป้าตัวอ้าย
ก็มักฮิตก็ตำแล้วล่ะถ้าแต่น้ำ แดดฮ้อนขนาดเลยมันนี่กะ
แบลกตกอีก
กินแต่ แล้ว
ยังไง
โอ้ยากเลยก็ไหนตัวนี้นะ
ง่ายชุดเลยนะก็ได้นะ
โอ้เอาเชื่อทำไม่หลายเลยเนาะสูตรเนาะ
เป็นได้เวอร์เอาพันผมว่าท่านเฮาลาย
ตอนนี้ก็ทีมงานเขาก็ได้พักแล้วทุกคนเลย
ยับน้ำไม่ทัน
ถือว่าเปิดพักกับล้างเป็นที่เรียบร้อยได้
เชื่อเกิดที่เป็นโนค้างตัวนี้ไปดิ
โอ้ไข่ไม่มีกระแปดนี่
พ่อจะยีเต็มถ้วยเนาะ น้ำฮ้อนดอทตา
เจอรถมันยังขี้โยบลง
ตือหนึ่งก้นหนึ่งแล้วเนาะ ขันชมไปแล้วเนาะเป็นสุพัก เต็มหม้อเนี่ย
หมดได้เลย
สูตรทำสูตร
ยากได้ หมดผัก
มันอะไร
เออ ชุบกระแซบผักอันนี้นะเพื่อพี่เคยนะแล้วก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็เอามาชุบ พอ
ตอนนี้กับทีมงานเขาก็ได้ปรุงหม้อเป็นที่ร้อยทุกคนเลย เดี๋ยวจะได้ตัก ตักเกนข้าวได้นี้
โอ้มันแน่นกระโดดนี่
คือปิ้งกระไน
ผักกับ
กระไนปิ้งตัวนึงกะเฮ็ดกินตัวนึง นี่ก็มารับนี่ก็ถือว่าสิได้เอาเมื่อตอนเขาอยู่เฮิรนแหละ เขาอิ่มแล้วบ่
เราก็ได้กินข้าวเลย
กินก้อนคือหยังก้อนนะ
กินข้าวหลายเถื่อมีแซ่บแล้วนะ
อันนี้อันนี้ถ้วยต้อนอันนี้ถ้วยพักอันนั้นบอก บ่ได้น้ำคือเดียวนั่นแหละ อันนี้ ตอนนั้นพักอยู่หลุมเด้
แต่ละน้ำไว้อยหม้อฮะ
อืม เด้ เชิงพักยันพักหมดก่อน
ก็กินน้ำไป
ตอนนี้ก็ถือว่าแกงกระไนกับ
คือมันได้ได้ไปหา
ยอระบบกันแล้วแล้วทุกคนเลยเฮาก็ตักไปที่เรียบร้อยมามาทุกคนกินข้าว
ไม่กิน
เช้าน้ำเดียวมื้อนี้ก็ประมาณบ่ายโมงละข้าวเช้าก็ได้
เพราะมันยั่ง เพราะมันเรื่องไม่กิน
มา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 
แกงกระเหาะ
ทีมงานเราก็พาได้เจอข้าวมาก่อน
มันแน่หมดแล้วมึงแน่อันนั้นก็เต็มอันนี้ก็เต็ม
เยอะเยอะ
เยอะจอดมึงเข้าหน่อย
นะตัวนี้มีจกเลย
รอบนี้นะกินยอดมันรอบนี้รอบหน้านี่นะกินหน่วยมันลด เนาะ เป็นดอกเลย
ข้าวเย็นวันนี้ข้าวฮอน
เย็น
ยันพ่อมันเป็นยาวตื้น
ขอบใจเด้อผู้ที่ป้าอันนั้นรถคือประตู ขอบใจ เป็นหันขอบใจในพันของรถ พวกกูกินมา มาแต่งเขาคือไปเห็นกับยาย
มีข้างกล้องว่าปุ๋ย
อืม
แข็งนะ
มันคักไปแน่มาบกกันในปืน
เพื่อที่พักเลยคืนนี้นี่นะครับ แล้วกินข้าวก็
ฝนก็เริ่มตกแห้งมากทุกคนเลย ถือว่าเฮากินข้าวกินน้ำอิ่มก็ถือว่าฝนก็พอดีตกเลยนะ นี่ถือว่าน้ำใสก็สบาย ฝนตกแห้ง คือนะ ฝนก็พาได้นอนอยู่ได้ นอนถ้าฝนเอิญถือว่ามืดก็น่าจะได้ไปก้านทุกคนเลยถ้าฝนเยินก็ มื้ออื่น ได้เมื่อเลยนะแท้ เห็นว่าฝนตกนี่ นี่ก็ถือว่าซุมเฮาก็พาเด็กกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าไปรับสาวก็ถือว่าบ้านนี่มันนี่ก็ได้กระแตะได้ก็ได้ชอกโต แต่สำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ขอจบลงเพลงตัวนี้ขอขอบใจที่ติดตามและรับชมคลิปหน้าพอได้ไหม